โอเคก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ก็มีแขกรับเชิญมาป่วนช่องเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเรื่อง Miller's Girl Miller's Girl เนี่ยคือเป็นหนัง ที่หยิบไอเดียรู้สึกจะเป็นของค่ายที่ไม่ได้สร้างของเซธโรเกนนะ รู้สึกจะเป็น ค่ายในเรื่องนี้เลยแหละ แต่ผมจำชื่อค่ายไม่ได้ น่าจะเป็น Point Grey Pictures มั้ง ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่ Point Grey
โดยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของครูคนหนึ่งที่พบเจอกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องมาทำรายงานเขียนบทความแล้วก็เด็กผู้หญิงคนนี้ก็พยายามอ่อยครูไปเรื่อยๆ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ต้องไปติดตามใน Miller's Girl ครับ หลังดูจบอ่ะเดี๋ยวผมถามทีละคนว่ารู้สึกยังไง เอาจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน
โดนบ้างเราอ่ะไม่ใช่ส่งให้คนอื่นตลอด
อ่ะจะจะให้ให้พูดถึงในส่วนที่ดูเนี่ยแล้วก็หลังจากดูจบเนาะพี่รู้สึกว่าเฮ้ยหนังมันมี dialogue พูดที่ค่อนข้างโอเคนะเป็นคนที่พี่เป็นคนที่ชอบดูแล้วก็ฟังเรื่อง dialogue การพูดอยู่แล้วคือการพูดของเจนน่า มันมันมันเป็นแบบเป็นอะไรที่แบบว่าเอ้ยพอเขาพูดออกมาแล้วว่ามันเป็นคำที่ดูแบบเออเซ็กซี่ดีเป็นคำที่ดูแบบว่าเอ้ยเขาพูดถึงดีเวลาที่มัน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 ทำให้เราเรารู้สึกว่าจินตนาการถึงในสิ่งที่เขาพูดได้อะว่าเขาอะต้องการสื่ออะไรแบบไหนต้องการเบี่ยงไปไปทางไหนต้องการปั่นหัวไปทางไหนอะไรแบบนี้แล้วก็มาร์ตินฟรีแมนในเรื่องนี้รู้สึกว่าเขาเป็นเขาเล่นในบุคลิกที่แบบว่าเออก็ไม่อยากใช้คำนี้เลยแต่ว่าก็ก็ดูโง่ดีอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะมันเป็นอะไรที่แบบว่าเออถ้าเขาถ้าเขาตั้งตั้งใจให้ตัวละครนี้มันโง่มันดูแบบว่ามันดูแบบว่าไม่ทันไม่ทันคนไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็ตีโจทย์แตกประมาณนี้ครับ
สำหรับผมคือในมุมมองผมนะ เราอาจจะได้เคยดูหนังอย่างรู้สึกจะเป็น Wild Things สมัยก่อนมั้ง แล้วก็ ประมาณเนี้ย คือเรื่องเนี้ยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสุดอะเพราะว่าแบบตอนแรกอะก่อนดูอะเราได้รู้ว่าแบบเอ้ยเรื่องนี้แบบเรท R นะ แต่พอได้ดูจริงๆมันเหมือนกับ
พี จี เนอะ
พี จี สิบห้า แล้วกัน <laughs> ถ้าให้พูดถึงอะมันรู้สึกแบบ พี จี สิบห้า มันยังไปไม่สุดอะบางช่วงมันก็น่าเบื่อไปเลยอะบางช่วงแบบมันเดี๋ยวก็เล่าน่าเบื่อยิ่งผมเป็นคนที่ไม่ชอบหนังรักอะไรมากมายด้วย มันก็เลย ความชอบอาจจะ drop drop ลงมา
อย่างแรกเลยที่ผมขอบ่นก่อนเลยแล้วกันคืออย่างแรกอ่ะคือ tag ที่มันมีอ่ะมันคือมันมี tag จริงๆก็คือกระตุกขวัญและมันคือ thriller ดราม่าเว้ยซึ่งหนังเรื่องเนี้ย thriller กี่โมง มันจะมีช่วงหนึ่งที่มันเหมือนจะกำลังจะ thriller แล้ว เอ้าไอ้เหี้ยไม่ใช่นี่หว่า ซึ่งมันมันผิดหวังเรามากคือในในตัวอย่างมันก็จะมี element ความ thriller ออกมาอ่อนๆนะแต่ว่าพอมาดูจริงๆในเรื่องอ่ะมันแทบไม่มีความ thriller เลยอะส่วนที่ว่าทำไมมันถึงได้เรท R ก็อย่างมันก็คือมันคือคำหยาบไม่เท่าไหร่มันคือภาพยนตร์ใคร่เด็กอ่ะ
คำหยาบ
มันคือหนังเกี่ยวกับความใคร่เด็กของเรื่องเนี้ยซึ่งเออมันรู้สึกว่ามันดัดดาดมันไม่ได้มี
อืม มันเป็นประเด็นละเอียดอ่อนเนอะก็เลยน่าจะเล่นเรทนี้
ใช่มันเป็นมันเป็นประเด็น ใช่มันเลยได้เรทนี้แต่ว่าผมรู้สึกว่าหลายๆอย่างในเรื่องมันดัดดาดไปนิดนึงพอมัน มันจะไปทางสุดก็ไม่กล้าสุดเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีประเด็นละเอียดอ่อนเรื่องนี้เข้ามาจนไม่กล้าไปสุดมากกว่านี้ซึ่งมันทำให้เสียดายอะไรหลายๆอย่างแทนที่ถ้าเกิดมันมีอย่างนี้มาแล้ว thriller ก็น่าจะ thriller ให้สุดเลยอ่ะซึ่งมันน่าเสียดายสำหรับผมมากเลยในเรื่องนี้
ข้อเสียก่อนแล้วกันครับสำหรับผมคือ ข้อเสียของหนังเรื่องนี้ มันน่าเบื่อในช่วงแรกๆคือหลุดไปเลยอ่ะคือยอมรับว่าแบบสามหาวคุณต้องมาเออหาหาวประมาณหาวประมาณสามสามทีอ่ะ
ไอ้คนสามหาว
ใจเย็นครับใจเย็นคือหนังเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันเล่าออกมาได้แบบไม่ค่อยน่าสนใจแล้วมัน location เหมือนจำกัดอ่ะ
อืม
เดี๋ยวประเด็นมันมันไม่เยอะอ่ะมันรู้สึกว่างบมันไม่เยอะไม่ได้ดูถูกนะเพราะว่า
ไม่ไม่ไม่เยอะไม่เยอะ
ถ้าสมมติคุณย้อนกลับไปหนังหลายๆเรื่องแบบสมัยก่อนมันยังไปแบบหลายที่ไงอายกตัวอย่างเช่นใน wild things แล้วกันมันมีสระว่ายน้ำมันมีโรงเรียนมั้งแล้วก็มีจำไม่ได้แล้วแต่มีเลยมีหลายที่แต่เรื่องนี้ location ก็คือบ้านนางเอกบ้านพระเอกแล้วก็โรงเรียนแล้วก็
ไอ้ห้องของเพื่อนเพื่อน
มันไปแบบ location indoor อย่างเดียวอะแล้วมันน่าเบื่อแล้วแล้วพอมันออกมาแบบ outdoor outdoor คือแบบข้างนอกโลกข้างนอกมันถามมันก็ทำได้ดีนะแต่ผมรู้สึกว่ามันน้อย น้อยมากอะ มันก็เลยดูเหมือนแบบเหมือนเราเข้าไปอยู่ในกล่องทั้งเรื่องอะ
ในส่วนที่ไม่ชอบแล้วรู้สึกว่าติดก็คืออ่าใน part ของความของความรุนแรงนี่แหละ เพราะว่าเราก็เราก็หวังไว้ว่าไอ้เรท R เนี่ยมันน่าจะทำอะไรได้เยอะมันน่าจะเล่นอะไรได้เยอะเนาะแล้วก็ได้ได้ตัวดาราอย่างเจนน่ามาร์ตินฟรีแมนมาอย่างเงี้ยพี่มองว่าเฮ้ยมันมันเป็นเคมีที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเอ้ยน่าสนใจ แล้วเราคิดว่าถ้าเกิดมันมีประเด็นที่แบบว่าเล่นได้แรงกว่านี้เพราะว่ามันเป็นประเด็นแบบว่าอ่าเกี่ยวกับเกี่ยวกับเยาวชนด้วยถูกป่ะมันแบบว่าไม่ไม่บรรลุนิติภาวะหรืออะไรเงี้ยมันสามารถไปได้ไกลกว่านี้แล้วแล้วเจนน่าสามารถเล่นเล่นได้เล่นได้แรงกว่านี้คือจริงๆอ่ะเขาเล่นเล่นเล่นได้แรงแหละแต่บทอ่ะมันมันมันไม่ไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นอ่ะมันไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปแตะถึงความแบบว่าอ่ารุนแรงหรือว่าความแบบว่า
อืม
หื่นกามบ้ากาม อะไรขนาดนั้นน่ะคือมันทำให้เรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่กลางๆมากกว่าเป็นในเรื่องที่แบบว่า มัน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 ก็ธรรมดานะมันก็มันก็เป็นแบบ อ่าคุณครูคนหนึ่งที่ตกหลุมพรางตกหลุมเสน่ห์ของแบบเด็กสาวคนหนึ่งที่แบบว่าเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายเป็นแบบว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเขาเขาสามารถเล่าเรื่องนี้ให้มันขยขยขยี้หรือว่าขยายความได้มากกว่านี้อย่างเช่นว่าอาจจะแบบ เล่าเล่าถึงประเด็นที่แตกไปว่าเฮ้ยพอหลังจากความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วอ่ะมันสั่นเครือได้ถึงขนาดไหนมันส่งผลกระทบอะไรบ้างมันเป็นแบบ butterfly effect ยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันจะน่าสนใจกว่านี้แต่นี่คือเหมือนประเด็นประมาณว่าพอรู้ปุ๊บแล้วมันก็ไปถึงจุดนี้เลยแล้วมันก็คือไปแค่อ่ะจบ มันคือประมาณเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันมันน้อยไปหน่อยมันเบาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเสริมที่พี่เต้พูดแป๊บนึงนะก็คือในมุมมองผมอ่ะถ้าพี่ลองคิดดูอ่ะถ้าสมมุติหนังเรื่องนี้อยู่ในมือ Netflix อ่ะ Netflix อ่ะ ขออนุญาตนะครับฉากโป๊ฉากอะไรอ่ะ ฉาก
แน่
ฉากความรุนแรงการเล่นประเด็นมันไปสุดทุกอย่าง
อืม
ถ้าสมมติคุณได้ดูแบบเอ่อ อาจจะไม่ได้แบบเกี่ยวข้องนะ Altered Carbon พี่ได้ดูปะ
ดู
มันไปสุด แบบสุดเรทเลยอะ
พูดง่ายๆดูนี่ว่ะ Love Death Plus Robot อะ แล้วสุดเลน
เออใช่ใช่ใช่ก็ก็ยกตัวอย่างผมที่ผมพยายามจะพูดก็คือ
เออ
Netflix อ่ะมันไม่กักเรทแล้วถ้าสมมติเรื่องเนี้ยไปอยู่ในมือ Netflix อ่ะผมเชื่อว่ามันจะไปสุดกว่านี้
อ่ะก็คือเรื่องนี้มัน มันค่อนข้างที่จะดูแล้วง่วงเนาะเพราะว่า บทมันพูดอย่างเดียวเลยมันไม่มีการกระทำอะไรให้เราดูเลยแล้วก็พอมามาพูดถึงเรื่องใครเด็กตัวเอกใครเด็กเนี่ยพอมันใครเด็กปุ๊บมันเราไม่ได้เห็น scene romance scene อะไรมากขนาดนั้นนอกจากเฮ้ยแม่งไปสอนกันเดี๋ยวแม่งสอนกันเดี๋ยวแม่งไปหากันเดี๋ยวแม่งไปอะไรกันเงี้ยมันเหมือนมันยังไม่มีเหตุผลมากพอในการที่จะให้ไอ้ไอ้แก่เนี่ยมันใคร่เด็กมากขนาดนั้น
ขออนุญาตพูดข้อเสียอีกอย่างหนึ่งสำหรับผมนะคือมันจะมีฉากเล่าเรื่องใช่ไหมพี่ แบบ ตัวนางเอกอะแล้วก็ตัวพระเอกมันจะเป็นนักเขียนใช่ป่ะ ผมรู้สึกว่า ถ้าสมมติใส่ไอเดียลงมาอีกนิดนึง ในมุมมองผมนะล่าสุดนี่แหละวองก้าเนี่ยแหละที่มันจะมีแบบความคิดของพระเอกอะแล้วเหมือนเป็นเป็นวาดรูปขึ้นมาเป็นพี่จำได้ปะ เหมือนวาดรูปขึ้นมาว่าแบบพระเอกคิดอะไรอยู่ถ้าสมมติคุณทำได้แบบนี้เพิ่มเติมผมรู้สึกว่าหนังหนังมันจะดูแบบมีราคาขึ้นกว่านี้เอออ่ะตามไปที่ข้อดีกันบ้างอ่ะ
ก็ข้อดีอ่ะคือพี่เป็นคนที่แบบว่าโฟกัสการดูหนังเนอะแล้วแล้วทีเนี้ยเราเราเราเป็นคนที่ชอบดูหนังอะไรแบบนี้อยู่แล้วคือหนังที่แบบแบบบทพูด dialogue เยอะๆอะเออชอบดู ถ้าเกิดแบบมันมันไม่ได้แบบนิ่งเกินไปอะไรเงี้ยพี่พี่จะเป็นคนที่แบบว่าเออใส่ใจกับการที่แบบบทพูดของนักแสดงแล้วก็ การต่อ dialogue มากรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมันเป็นการพูดที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเออฟังแล้วมันก็คมดีนะในบางประโยคนะเออแล้วมันเหมือนกับว่า ด้วยความที่เขาเป็นนักเขียนนิยายด้วยแหละคำที่เขาพูดกันนะมันดูเชื่อดเฉือนดีมันดูแบบว่าเหมือนเหมือนแบบมันกลั่นออกมาจากความคิดที่แบบว่าไม่ใช่คำ
อืม
เขียน
พูดที่แบบสักสักแต่จะด่าเข้าใจป่ะไม่ใช่คำพูดที่แบบว่ารุนแรงที่แบบว่าเฮ้ยมึงชั่วมึงเลวหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่แต่มันจะเป็นคำพูดที่แบบว่าดูสร้างสรรค์นะดูเป็นคำพูดที่แบบว่าเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่มีคำหยาบเลยแต่ว่าแม่งแม่งเจ็บมาก
อืม อืม
เออเราเรารู้สึกว่าชอบตรงนี้ชอบประเด็นตรงนี้แล้วก็ของแบบว่าใน part ช่วงที่แบบ อารมณ์อะเนาะคือหนังมันไม่ได้ออกใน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 เชิงแบบ horny ขนาดนั้นอะแต่ด้วยคำพูดบางคำอะพอเราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเออตรงเนี้ยมันมันก็
อืม
เขก
มันก็ถึงเหมือนกันนะเออมันเออใช่มันก็
แล้วก็เขก
<laughs> มันก็มีแบบว่าเออมันก็มีแบบรู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นคำพูดที่รู้สึกว่าเออเป็นเป็นบทที่ค่อนข้างเขียนมาได้โอเคดีแต่แค่นั่นแหละก็ติดอย่างที่บอก
เอ่อข้อดีสำหรับผมนะก็คือผมรู้สึกว่าโอเคนะมันมีความแบบกอธิกอ่ะแบบมันจะมีงานภาพที่เขียวๆใส่มาในบางฉากอารอารมณ์ประมาณแบบถ้าสมมติ เกลโมได้ไหมพี่เกลโมเดลโทโรมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นอ่ะแต่ว่ามันก็มันดูแบบอ่ะขออนุญาตนะครับมันอาจจะดูแบบ cheap cheap หน่อยอ่ะ แต่มันอาจจะดู cheap cheap หน่อยแต่ผมรู้สึกว่ามันส่งเสริมความความที่เป็นนิยายได้แบบดีใช้ได้แล้วก็ผมรู้สึกว่านักแสดงเป็นของคนหลักอ่ะแบกเลยอ่ะ แบกหนักมากผมรู้สึกว่าถ้าสมมติไม่ได้สองคนนี้มาก็ ไม่รู้ใครจะมาเล่นแล้วอ่ะ
น่าจะจืด
น่าจะจืดกว่านี้อ่ะ
จริงๆก็ต้องชมอีกอย่างก็คือบางบางคนบางตัวประกอบทำได้ดีนะก็ ก็ยังสร้างสีสันให้เราได้บ้างนะให้เราแบบดึงกลับมาในหนังได้บ้างมุกตลกมันบางอันอะมันคมนะมันลงจังหวะดีนะ แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือรู้สึกว่ามันมันมีอะไรสักอย่างที่มันน่าสนใจคือ อ่ามันเป็นการเล่าเรื่องที่แบบว่า แม่งแหกกฎหมายอ่ะ
อ่า
มันตามตามสไตล์เรื่องไอ้เนื้อเรื่องเนื้อหาหนังที่เกี่ยวกับการ rebellion อะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นการแหกกฎที่มันน่าสนใจดีอะครับแล้วก็อย่างนึงที่ต้องชมเลยคือทีมงานซับไทยในเรื่องเนี้ย คือมันมันแปลคำภาษาอังกฤษคำภาษาอังกฤษอะสวยอยู่แล้วแต่คำไทยแม่งสวยขึ้นไปอีก แต่มันเหมือนแบบว่าคำพวกนี้มันหลุดมาจากพจนานุกรมดีๆเล่มนึงเลยอะซึ่งทำได้ดีมากเลย
ใครแปลคุณคุณฟังไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาชมแล้วนะเขาไม่เหมือนเรื่องบอมนะครับ <laughs> หยอกครับหยอกครับหยอก เฮ้ยผมพูดข้อดีไงเออผมพูดข้อดีผมไม่ได้ไปด่าหม่อมนะ
ครับ ครับ
เออ
ครับ
ก็ อีกอย่างที่ผมอยากจะพูดเลยคือดนตรีประกอบอ่ะมันก็ทำให้แบบเราตื่นตลอดเวลา คือยอมรับว่าแบบอย่างที่ผมบอกมันง่วงอ่ะมันหาวไปหลายช่วงอ่ะมันก็เลย จะหลับไปหลายช่วงอ่ะแต่พอมีดนตรีประกอบที่แบบตึ้งตึ้งตึ้งเราได้ยินแบบ
เขาสกอร์ไปเรื่อย
สกอร์ไปเรื่อยๆบิวทำให้หนังมันยังพอดูแบบ เหมือนเหมือนพวกกับเขาบอกว่าแบบเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งหลับนะเออ
ของคุณมีสกอร์ของผมมีนาฬิกาปลุกเตือนด้วยนะ ของผมมีติ้งติ้งเตือนด้วยของผมอะ
เออ
เจ๋งกว่าคนเยอะ
อันอันอันนี้มันเป็นพ็อปจากหนังเหรอครับ
ไม่พร็อพจากคนข้างๆครับไอ้เหี้ยปิดเสียงโทรศัพท์บ้างนะ
เดี๋ยวผมจะตัดไฮไลท์นี้ไปลง TikTok นะโชคดี
กูอีกแล้ว
โชคดีครับโชคดี
มาดีดแม่
Miller's Girl ก็ถ้าสมมติคุณชอบหนังแบบ Wild Things ก็ประมาณหนังที่แบบยั่วยวนเร่าร้อน ใจใจเย็นครับใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปผมบินครับใจเย็น สำหรับผมก็ไม่ไม่ถึง
นี่ไง
Fifty Shades เรื่องเรื่องนี้
ไม่ถึงสิบตีแรงกว่าเยอะ
เรื่องนี้ไม่ใช่ Fifty Shades เลยเรื่องเรื่องนี้คือ แทบไม่เห็นอะไรเลยอ่ะก็สรุปแล้ว Miller's Girl อาจจะไม่ใช่แบบ หนังเร่าร้อนแล้วแบบปลุกปลุกจิตใจ ให้แบบ คุณเร่าร้อนตามหนังแต่ผมรู้สึกว่านักแสดงทั้ง jenna ortega แล้วก็มาร์ตินฟรีแมนที่สำหรับผมก็ยังติดภาพเขา The Hobbit อยู่ดี <laughs> สำหรับผมก็ยังติดภาพเขา The Hobbit อยู่ดีเออ Bilbo Baggins อยู่ดีอ่ะถ้าสมมติใครชอบนางเอก jenna ortega ผมรู้สึกว่าก็มาดูได้ครับไม่ได้เสียหายอะไร
ๆเขาก็ได้โชว์ของอยู่
ก็เขาก็ได้โชว์ของถ้าสมมติใครชอบแบบสไตล์ Wednesday ใช่ไหม
อ่า
จะจะเรียก Wednesday ก็ได้แต่ว่า Wednesday มันจะดู dark dark แข็งๆแล้วก็นิ่งกว่านี้อันนี้มันยังดูมีความเป็นมนุษย์แล้วก็มีความเป็นแบบ มีความดิบๆอ่ะมีความแบบ dark dark ใส่ลงไปด้วยแล้วก็ผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติอยากเห็น Jenna Ortega ในลุค Bad Girl ก็แนะนำให้มาดูครับก็แนะนำครับด้วยงานภาพที่ผมก็ ยอมรับว่าเขาทำออกมาได้ดีนะด้วยงบที่อาจจะไม่ได้มีเยอะมากครับ อ่ะเดี๋ยวเชิญฝากช่องทางได้เลยครับ
ก็ฝากรีวิวเหลือๆครับ
อ่ะ
Facebook X เอ้ยอ๋อ X กับ Twitter อันเดียวกันนี่หว่า
ไม่ใช่
Facebook X YouTube แล้วก็ TikTok ครับ แล้วก็ขอบตาแพ้ช่องทาง Facebook ด้วย
เฮ้ยคุณฝากนะโอโอเคโอเคเดี๋ยวอย่าอย่าลืมไปอย่าลืมไปติดตามเอ่อขอบตาแพะด้วยนะครับ
ฮ่าฮ่า รีวิวเหลือๆ
อ่า Block Office นะครับหลังเลิกงานนะครับเต้นะครับก็ search ได้เลยใน Facebook ตอนนี้ก็มีคอนเทนต์ลงอยู่เนาะแล้วก็ Letterboxd ก็พยายามจะอัพพวกอ่าคำรีวิวต่างๆที่เคยรีวิวไปแล้วเนี่ยใส่เข้าไปเพิ่มยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามน้องๆตรงนี้ด้วยขอบคุณครับ
Sex Education เอ้ย ผิดผิดเรื่องผิดเรื่องผิดเรื่อง Miller's Girl หลักสูตรร้อน
เล่นซ้ำกันนะ
ซ่อนรัก ยี่สิบห้า มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องและเพจหมาเกะหนังด้วยนะครับ